สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆทราบกันไหมว่าวันนี้วันอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันจันทร์นั่นเอง ปิดไปเสาร์อาทิตย์เด็กๆ ไปช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านกันหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากค่ะ วันนี้ครูเอิญจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง เพลงชาติไทยและธงชาติไทยกันค่ะ เอ๊ะจะเป็นยังไงนะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามครูเบลกับครูหมวยไปดูเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ ความหมายของค่านิยมนะคะก็คือสิ่งที่มีคุณค่านะคะ น่ายกย่อง เป็นรูปแบบของการคิดนะคะ ที่อยู่ในจิตใจของคนไทยนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเรานั้นมีเพลงประจำชาติด้วย นั่นก็คือเพลงชาติไทยนั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆคนไหนร้องได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ งั้นเราไปฟังเพลงชาติไทยกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปฟังเพลงชาติไทยกันมาแล้ว เด็กๆ คนไหนร้องได้บ้างคะ ได้ร้องตามกันหรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะ ในเพลงชาติไทยมีธงชาติไทย เด็กๆ เห็นไหมคะว่าธงชาติไทยมีกี่สีคะ เก่งมากค่ะ มีทั้งหมดสามสีใช่ไหมคะ เอ๊ะ มีสีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ ค่ะ มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสามสีเนี้ยมีความหมายว่าอย่างไร ถ้าเด็กๆไม่รู้ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ เด็กๆนั่นก็คือสีแดง สีแดงนะคะ เด็กๆหมายถึงชาตินั่นเองค่ะ ต่อมาสีที่สองหมายถึงศาสนาค่ะเด็กๆ และสีสุดท้ายนะคะ สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ในธงชาติไทยนะคะ เด็กๆมีทั้งหมดสามสี มีทั้งหมดห้าแถบนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูหมวยจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำ เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้รู้จักธงชาติไทยของเรานะคะ ว่ามีรูปร่างลักษณะและสีอย่างไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆค่ะ วาดรูปภาพธงชาติไทยนะคะ ใส่ในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ นะคะ เด็กๆ พร้อมกับระบายสีให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ที่วาดภาพธงชาติไทยเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคำว่าธงชาติไทยใต้รูปภาพด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคำว่าธงชาติไทยนั้นมีตัวอะไรบ้าง คำว่าธงชาติไทยนะคะเด็กๆ มีทอธง งองู ชอช้าง สระอา ตอเต่า สระอิ ไม้มลาย ทอทหาร แล้วก็ยอยักษ์ค่ะเด็กๆ เด็กๆคนไหนนะคะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ